1223 สกาวาทีถามว่า ในรูปธาตุนั้นมีจักขายตนะและรูปายตนะด้วยหรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ในรูปธาตุนั้นมีฆานายตนะและคันธายตนะด้วยหรือ พระวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า ในรูปธาตุนั้นมีจักขายตนะและรูปายตนะด้วยหรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ในรูปธาตุนั้นมีชิวหายตนะและรสายตนะด้วยหรือ ละถึง ในรูปธาตุนั้นมีกายายตนะและโผฏฐัพพายตนะด้วยหรือ พระวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 1224 สกาวาทีถามว่า ในรูปธาตุนั้นมีโสตายตนะและสัททายตนะด้วยหรือ ละถึง ในรูปธาตุนั้นมีมนายตนะและธรรมายตนะด้วยหรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ในรูปธาตุนั้นมีฆานายตนะและคันธายตนะด้วยหรือ พระวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า ในรูปธาตุนั้นมีมนายตนะและธรรมายตนะด้วยหรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ในรูปธาตุนั้นมีชิวหายตนะและรสายตนะด้วยหรือ ละถึง ในรูปธาตุนั้นมีกายายตนะและโผฏฐัพพายตนะด้วยหรือ พระวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น